การประชุมใหญ่ของสองพรรคการเมืองที่ผ่านมานะคะ ซึ่งถูกตั้งข้อสังเกตว่าต่างเป็นพรรคการเมืองที่ประกาศสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งหน้านะคะ กลับไม่มีบิ๊กเซอร์ไพรส์ใดๆเกิดขึ้นตามมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติที่เพิ่งประชุมจบลงไปนะคะ เมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา ก็เป็นการประชุมเพื่อพิจารณาวาระทั่วไปนะคะ โดยแรมโบ้อีสานเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ก่อตั้งพรรคค่ะ ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะคะ บอกว่าพรรคเนี่ยจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ค่ะในราวเดือนมิถุนายนนะคะ ถึงกรกฎาคมค่ะ ส่วนพรรคพลังประชารัฐนะคะ ที่มีบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกนะคะ เป็นหัวหน้าพรรคค่ะ เพิ่งประชุมเสร็จสิ้นลงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็เป็นการพิจารณาวาระทั่วไปเช่นกันนะคะ เป็นการแต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคทดแทน 4 ตำแหน่งนะคะ แต่ไม่มีการเปิดตัวบิ๊กเนมให้กับพรรคนะคะ โดยเฉพาะวันนี้น่าสนใจค่ะ ยังไม่มีความชัดเจนว่าที่สุดแล้วนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ จะเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งนะคะ แล้วสมัครเป็นสมาชิกพรรคก่อนเลือกตั้งหรือไม่นะคะ ขณะเดียวกันกลับพบว่านะคะมีความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์ค่ะ ในช่วงปลายสัปดาห์ ซึ่งตัวพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยถูกตั้งข้อสังเกตจากฝ่ายค้านนะคะ ว่าการที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยลงไปเดินที่ตลาดสะพานขาว แล้วก็คลองโอ่งอ่างเนี่ยเป็นการไปเดินหาเสียงหรือมีนัยยะใดๆทางการเมืองหรือไม่นะคะ อย่าลืมว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการหาเสียงสำหรับผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทม แล้วก็การเลือกนะคะสกทั้ง 50 เขตค่ะ ทั้งนี้มีข้อสังเกตที่น่าสนใจนะคะว่าการที่วันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ยังไม่ตัดสินใจนะคะ ยังไม่ส่งสัญญาณทางการเมืองนะคะว่าจะเลือกพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ เพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังไม่ต้องการให้เกิดแรงกระเพื่อมนะคะ เพราะจะส่งผลกับเสียงโหวตในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาที่จะมีขึ้นในราวปลายเดือนพฤษภาคมค่ะ แม้พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะที่ประกาศสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะคะ แต่วันนี้พรรคเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างพรรคค่ะ ยังไม่มีสสสักที่นั่งเดียวนะคะในสภาค่ะ แต่สำหรับพรรคพลังประชารัฐค่ะ วันนี้จากข้อมูลนะคะ พบว่ามีสส101 เสียงค่ะ แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ที่ยังคุกรุ่นกันอยู่ภายในพรรคค่ะ ซึ่งบิ๊กป้อมนะคะพลเอกประวิตรเองเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคค่ะ ต้องพยายามควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ความขัดแย้งบานปลาย เพราะว่าจะกลายเป็นจุดอ่อนขึ้นในพรรคค่ะ แล้วก็จะทำให้มีสสเนี่ยไหลออกรวมทั้งกลุ่ม หรือว่าขั้วการเมืองในพรรคพลังประชารัฐกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ตัดสินใจที่จะย้ายออกไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ดังนั้นนะคะหากพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ในตอนนี้เนี่ยก็จะยิ่งสร้างความไม่มั่นคงค่ะให้กับพรรคพลังประชารัฐ ดังนั้นภารกิจของบิ๊กป้อมเนี่ยจึงอยู่ที่การประคองพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกพรรคค่ะด้วยการประกาศนะคะว่าพรรคเนี่ยจะต้องกวาดที่นั่งสสเข้าสภารอบหน้านะคะ150 ที่นั่งค่ะขณะที่ตัวพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยก็ยังไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องรีบแสดงความชัดเจนใดๆเพราะว่าหากเสียจังหวะนะคะก็จะกลายเป็นผลรบต่อทั้งสองพรรคใหญ่นะคะแต่ยังต้องรอลุ้นนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเสร็จศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว แล้วก็เริ่มเข้าสู่โค้งสุดท้ายของช่วงรัฐบาลนะคะพลเอกประยุทธ์จะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ตามมาหรือไม่ค่ะ